เต้นมากเดี๋ยวก่อนเซอร์ไพรส์จริงปะเนี่ย
จริง
ฮะ
จริงคุณแม่ได้ไปแล้วเรียบร้อย
ตื่นเต้นมากเหรอเซอร์ไพรส์สำหรับอะไร
เซอร์ไพรส์สำหรับ New Year
จริงเหรอ
ถ้าไม่เซอร์ไพรส์ทำไงอะ ต้องเซอร์ไพรส์นะ
ยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหนูไปหยิบของ
จริงเหรอ อะไรอะ
ต้องมีอะไรแน่เลยเอ้ย ใบแตก เฮ้ย โอ้ยอันนี้ไม่ใช่วันสงกรานต์มันไหม ฮะ ไอ โอ้ย เดี๋ยวเปียกกับลื่นล้มนะระวังลื่นล้ม โอ้ย
ไม่ลบไม่ลบ
เฮ้ย อะไรเจ็บ เฮ้ยของให้บอยเปียก เอ้ย มันใหม่นี่มันไม่ใช่สงกรานต์ชุดเปียกหมดแล้ว เฮ้ย ดาว โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยไม่ไหวไม่แตกโอ้ย พอแล้ว โอ้ยทำไมปลาแม่นจังวะ Happy New Year เลย Happy New Year ให้บอยก่อน
Happy New Year.
แย่ชัก ชัก ชัก